ครับผมสวัสดีครับเวลาไปซื้อเครื่องเชื่อม MMA เนี่ยบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าทำติ๊กได้ บางคนก็เข้าใจว่าเอ๊ะทำติ๊กได้เนี่ยเราก็ไปใช้สายติ๊ก ที่เอ่อเรามีอยู่แล้วอย่างเงี้ย ได้ไหม ชุดติ๊กอันเนี้ยสายติ๊กอันเนี้ยนะครับมันก็จะมีเป็นหัวเชื่อมติ๊กอย่างที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปกันในท้องตลาดก็จะมีสวิตช์กดแล้วก็ จะมีสาย เป็นสายไฟที่เป็นข้อต่อเกลียวแล้วก็เป็นสายสวิตช์นะครับและอีกอันนึงก็เป็นสายก๊าซอ่าอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือชุดติ๊กที่เราเห็นกันทั่วๆไปกันในท้องตลาดนะครับจริงๆเนี่ย ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แต่ว่าสามารถที่จะไปดัดแปลงได้ มันก็จะมีสายชุดประเภทอย่างนี้มานี่ก็จะเป็นหัวเชื่อมติ๊กแบบนี้นี่ เราจะสังเกตนะหัวติ๊กรุ่นนี้เป็นรุ่นหัว ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก เอฟ นะครับซึ่งเป็นเราจะสังเกตดูนะว่าหัวเชื่อมติ๊กอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับหัวเชื่อมติ๊กทั่วๆไปจะมีวาล์ว เห็นไหมครับวาล์วปิดเปิดตรงเนี้ย นะครับซึ่ง ปกติแล้วหัวเชื่อมติ๊กเนี่ยจะมีสวิตช์ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะครับ นะถอดออกมาก็จะเป็นชุดอย่างเงี้ย เนี่ยมีแค่นี้เอง นั่นนี่เองแต่ว่ามันก็จะมีไอ้ตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้มาด้วยนะครับเนี่ยชุดเนี้ยเฉพาะตัวนี้นะสายไฟนี่ไม่เกี่ยวนะแค่เฉพาะตรงเนี้ยนะครับพอเราได้ชุดหัวเชื่อมติ๊กนี้มาเสร็จนะฮะเราก็ไปซื้อหาซื้อสายเชื่อมก่อน สายเชื่อมเนี่ยมันไม่มีข้อกำหนดนะครับว่าจะต้องใช้ยาว กี่เมตรขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานผมใช้ขนาดของสายอยู่ที่ สามสิบห้า square มิล นะครับเป็นสายเชื่อมฉนวนสองชั้นสายอย่างดีนะครับเพราะว่าผมต้องการเรื่องของการถ่ายเทความร้อนค่อนข้างสูงนะครับสิ่งอีกอันหนึ่งที่คุณจะต้องซื้อเพิ่มก็คือข้อต่อเกลียวจะต้องไปใช้กับหน้าหน้าด้านหน้าของตัวเครื่องตัวนี้ สายสีดำที่คุณเห็นเนี่ยก็คือสายก๊าซ พยายามหาที่มันเข้ากับ ขนาดของอะแดปเตอร์ของตัวนี้นะครับพอดีพอดีหน่อยนะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็แล้วแต่เราถ้าเราไม่อยากจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ก็อาจจะใช้เป็นหัว copper อะไรก็ได้นะฮะสวมเข้าไปนะครับ นะฮะแล้วก็อย่างนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีเกจอาร์กอนเพราะว่าจะต้องใช้ก๊าซอาร์กอนเป็นตัวคุมชิ้นงานด้วยนะครับอันนี้ผมก็ดัดแปลงทำขึ้นมาเองนะครับก็อย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมก็ดัดแปลงใส่ขึ้นมาแล้วก็เป็นสายก๊าซเข้าไปอย่างนี้เลย เนี่ยต่อเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีในการต่อกันดูนะครับเส้นนี้คือสายก๊าซเส้นนี้คือสายข้อต่อไฟ ก็เข้าไปที่ขั้วนะครับแล้วก็นำสายเนี่ย ใส่ยังที่ขั้วลบ อีกฝั่งเนี่ยเป็นสายกาวก็คือสายที่หนีบกับชิ้นงานนั่นแหละแล้วก็อันเนี้ยต่อเข้าก๊าซอาร์กอนปกติ เนี่ยอันนี้ก็ไปเข้าที่ถังก๊าซอาร์กอนแล้วเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทำการเปิดเครื่องปุ๊บแล้วก็เลิกโหมดไปที่ติ๊ก เดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึงว่าแล้วข้อดีข้อเสีย ปกติการใช้ลักษณะของติ๊กสกิด ข้อเสียมันเนี่ยก็คือมันเปลืองก๊าซค่อนข้างมากเวลาเราทำการเชื่อมเนี่ยนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเปิดก๊าซไว้ก่อนเลยนะเนี่ยคือข้อเสียแล้วเนี่ยข้อเสียหนึ่งแล้วก็คือเปลืองก๊าซ นะครับหลังจากนั้นพอคุณเปิดก๊าซไปปุ๊บเนี่ยคุณก็ทำการเอาหัวติ๊กเนี่ยลงไป แต่มันไม่มีสวิตช์ไงทีนี้เขาบอกว่าแล้วมันเชื่อมยังไงก็ใช้วิธีในการสะกิดเนี่ยเอาไอ้หัวทังสเตนเนี่ยสะกิดลงไปที่ชิ้นงานแป๊กแล้วก็ทำการเชื่อมเลย เชื่อมเดินเชื่อมเดินเชื่อมลงไปในบ่อที่คุณต้องการจะเชื่อมนะครับโดยที่ก๊าซเนี่ยมันจะต้องไหลอยู่ตลอดเวลา นะครับ งานลักษณะอย่างนี้นะงานลักษณะใช้ติ๊กเขี่ยเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกับเป็นงานที่ต้องการเชื่อมแบบยาวๆเลย เนี่ยเป็นการเชื่อมท่ออย่างเงี้ยยัดไส้ยาวๆอย่างนี้ได้เลยไม่มีความถี่มันไม่สามารถที่จะติ๊ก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 ปล่อยๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้ อ่าจริงๆคนอ่าทั่วๆช่างทั่วๆไปเนี่ยทำเองได้นะคุณไปหาซื้อชุดอุปกรณ์เนี่ยมาแค่ชุดหัวเชื่อมติ๊กนี่มานะแล้วก็สายเชื่อมแล้วก็สายก๊าซแค่นี้แล้วก็ตัวข้อต่อเกลียวมาแค่นั้นเองก็จบคุณสามารถทำเองได้หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยบอกว่าแล้วถ้าผมมีสายติ๊กที่เป็นสายติ๊กเดิมที่เป็นสายติ๊กของมันเลยเนี่ยเอามาทำได้ไหม ทำได้ คุณก็เปิดก๊าซเลยนะคุณก็ต้องเปิดก๊าซรอเลยโดยที่ ไอหัวเชื่อมติ๊กเนี่ยไม่มีไม่มีวาล์วนะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเปิดก๊าซเนี่ยคุณต้องเปิดจากที่ถังรอไว้เลยทีนี้พอคุณเปิดจากที่ถังรอไว้เลยเนี่ย คุณไม่สามารถบังคับการไหลของก๊าซที่หัวนี้ได้เพราะว่าก๊าซมันจะไหลออกอยู่ตลอดเลยซึ่งอันเนี้ยจะเปลืองมากกว่านี้หนักกว่าเดิมอีกแต่ถ้าคุณใช้วาล์วอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายนะครับคุณก็สามารถปิดเปิดวาล์วการไหลของก๊าซที่อยู่ตรงหัวนี้ได้เลยแต่ว่าอัตราในการสิ้นเปลืองของก๊าซมันก็จะค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าการใช้เครื่อง ติ๊กทั่วๆไป ถามว่าแล้วบางคนถามว่าอุปกรณ์พวกนี้หาซื้อที่ไหนล่ะเอออุปกรณ์พวกนี้หาซื้อได้ตามร้านที่ขายอุปกรณ์งานเชื่อมนะเวลาคุณไปซื้อคุณบอกว่า หัวเชื่อมติ๊กแบบมีวาล์วแบบมีวาล์วนะเออเขาจะเขาจะหยิบให้คุณเป็นลักษณะนี้คุณดูดีๆนะมันจะมีวาล์วอย่างเงี้ยนะครับนะครับก็ ถ้าเกิดว่าใครมีมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็ก็ก็ฝากคำถามไว้ได้นะครับในคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยผมอาจจะทำการมามาทำให้ดูเลยนะครับว่าวิธีการเชื่อมติ๊กสกิดเนี่ยทำแบบไหนกันนะครับก็วันนี้ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ